สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผม อยู่คลิปนี้นะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ลงคลิปสอนสเต็ปการขึ้นฟาดตะกร้อเหมือนน้องบอลน้อยบ้านมะขามนะครับผมที่ผมลงไปแล้วใน EP หนึ่งในงานฝึกขึ้นฟาดนะครับท่าบอลน้อยนะครับผมนั่นคือท่าลูกตรงหน้านั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปฝึกอีกสเต็ปหนึ่งนะครับของท่าบอลน้อยบ้านมะขามกันนะครับผม ไปฝึกท่านี้กันครับ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปของน้องท่าบอลน้อยบ้านมะขามแล้วเห็นแล้ว อยากขึ้นฟาดไหมทุกคนถ้าอยากขึ้นฟาดแล้ว เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ว่า คลิปนี้ผมจะมา สอนเทคนิคเกี่ยวกับอะไร นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับที่ผม หายไปนะครับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ท่าบอลน้อยนะครับก็คือผมไปแอบฝึกนะครับทุกคนว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้มันจะเป็นเร็วไหมถ้าแบบนี้ มันจะเป็นเร็วหรือช้ากว่านะครับผมก็เลยไป วิเคราะห์นะครับผมเป็นนักวิเคราะห์วิเคราะห์เอ๊ะถ้าเราทำแบบนี้มันจะเร็วมันจะเป็นเร็วไหมเอ่ยอย่างนั้นอย่างนี้ก็เรื่อยเปื่อยนะครับฝึกฝึกลองฝึกเรื่อยๆนะครับ สเต็ปที่สองนี้นะครับผมก็จะมา ฝึกลูกวิ่งเข้าหน้าตะกร้อกันนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปครับ
Don't bury me, don't let me down, don't say it.
สเต็ปที่สองนะครับเรามาฝึกการวิ่งเข้าหาลูกตะกร้อกันนะครับ วิ่งเข้าหาลูกตะกร้อนะครับโดยจะฝึกยกข้างซ้ายแล้วก็แขนไปพร้อมกันนะครับผม สเต็ปที่สองนะครับ มาดูกันครับ จะเบี่ยงข้างเล็กน้อยนะครับผมพยายามยกข้างที่ไม่ถนัดให้สูงนะครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมฝึกผมก็ฝึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะฝึกกระโดดให้สูงนะครับจากนั้นแล้วก็ ฝึก บิดสะโพกนะครับ กระโดดแล้วพร้อมบิดนะครับ เวลาลงนะครับให้หลังเราลง หันหลังเข้า หน้ากล้องนะครับ แบบนี้นะครับ ยังไม่เตะนะครับแค่ฝึกบิดเฉยๆนะครับ กระโดดให้ได้นะครับ นะ ทำบ่อยๆนะครับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดู เราเราไม่ได้ไปกระโดดตรงลูกตะกร้อเลยนะครับ แต่จะกระโดด เหมือนกระโดดข้ามนะครับกระโดดจากตรงนี้ไปอีกตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ ดูนะทุกคน เราจะกระโดดเข้าไปนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไปกระโดดตรงลูกนะครับ สมมติลูกตะกร้ออยู่ตรงนี้นะครับผมจะกระโดดตั้งแต่ตรงนี้ ครับ เห็นไหมครับ กระโดดเข้าไปใต้ลูกนะครับ นะครับ ให้กระโดดไปลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้กระโดดไปใต้ลูกนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ นะ ไปฝึกบ่อยๆนะครับสเต็ปแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเตะดูนะครับแต่ผมจะอาศัยแรงเหวี่ยงนะครับยังไม่ฝึกบิดขานะครับ ฝึกบิดสะโพกนะครับวิ่งเข้าหน้า วิ่งเข้าตรงหน้าลูกให้ได้นะครับผมเราถึงจะไปฝึกบิดสะโพกนะครับผมกับสเต็ปที่สองนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะครับทุกคน ไม่ให้ใจร้อนครับเดี๋ยวเจ็บ เออ ระหว่างฝึกเพื่อนๆต้องใจเย็นนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ใช่ รีบฝึกรีบเป็นนะครับ เพราะผมก็ยังทำไม่เป็น ฝึกไปพร้อมกันแล้วก็เป็นไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ สเต็ปแรกที่ผมได้ลงคลิปลงไปก็คือวิ่งด้านข้าง นะครับ และสเต็ปที่สองคือวิ่งเข้าหน้าลูกกระโดดเข้าหาลูกเลยครับ แบบนี้นะครับ บิดไปด้วยนะครับ นะครับ แล้วบิดสะโพก หลัง จะอยู่กล้องแบบนี้นะครับ นะ ฝึกเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะฝึกเหวี่ยงขา พยายามให้โดนลูกตะกร้อเฉยๆนะครับแต่ยังไม่ฝึกบิดนะครับ ไปทีละขั้นตอนนะครับ เอาให้โดนลูกตะกร้อก่อนนะ เห็นไหมครับ ผมจะต้องฝึกบิดให้ได้ก่อนนะครับ ฝึกบิดสะโพกนะครับวิ่งเข้าหน้าลูกนะครับผม อ่ะ ผมก็ยังไม่เป็นนะฮะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เหนื่อยมากนะครับ โอเคครับ ใครที่อยากจะเป็นก็ ฝึกไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็ เม้นได้เลยนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel นะครับกับ อี พี ที่สองนะครับกับ ท่าบอลน้อยบ้านมะขามนะครับผม ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนเทคนิคการ บิดสะโพกและบิดขานั่นเองนะครับผม ผมจะมีเคล็ดลับยังไงนะครับ มาไปฝึกคลิปที่หนึ่งที่สองให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครฝึกไปแล้วก็ เม้นให้ผมหน่อยนะครับว่าฝึกเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่คลิปที่สาม ไปพร้อมกันนะครับผม โอเคครับพบกับผม Narong Channel ต่อใน อี พี ที่สาม สวัสดีครับ